สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้รายการคนบ้าเที่ยวก็จะมาพูดถึงเงินตราของประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะครับ หรือ ยู เอ อี นะฮะซึ่งตอนนี้ผมก็อยู่ที่ดูไบนะครับเพิ่งกลับมาจาก กรุงเทพนะฮะไปเที่ยวสงกรานต์มานะฮะกลับมาที่ดูไบมาทำงาน อย่างเคยนะฮะเหมือนเคยกลับมาใช้แรงงานนะครับ ซึ่งวันนี้ก็ถือโอกาสมาเล่าถึงเรื่องของเงินเงินทองทองนะครับ ว่าเงินของ ดูไบนั้นมีหน้าตารูปร่างหน้าตาเป็นยังไงนะครับผม ก็วันนี้ก็จะโชว์ให้เห็นทั้งหมดเลยเริ่มไล่ตั้งแต่จาก แบงค์ที่ใหญ่สุดนะฮะไปหาแบงค์ไปหาเหรียญที่เล็กสุดเลยนะครับ นี่ก็คือแบงค์พันนะครับนี่แบงค์พันของเขาหน้าตาแบบนี้นะฮะ นะครับ นี่ด้านหน้านะครับ นี่ก็ด้านหลังนะครับมูลค่าเท่าไหร่ก็คูณแปดไปนะครับนี่ก็แบงค์ห้าร้อยนะฮะ ด้านหลังก็มีรูปเหยี่ยวนะครับแล้วก็ มีตัวเลขนะฮะนี่ก็ด้านหน้าก็มีรูปเหยี่ยวเหมือนกันนะครับแล้วก็นี่ก็แบงค์ร้อยนะฮะ จริงๆมีแบงค์สองร้อยด้วยนะฮะแต่แบงค์สองร้อยนั้นวันนี้ <coughs> ขาดตลาดนะหาไม่เจอนะฮะก็มีแบงค์ร้อยนะฮะ นอกจากแบงค์สองร้อยก็มีแบงค์ร้อยแล้วก็มีแบงค์ห้าสิบนะครับนี่คือแบงค์ห้าสิบนะครับ นี่หน้าตาแบบนี้ก็เป็นรูปของ สัตว์ในทะเลทรายนะครับเป็นกวาง นะฮะแล้วก็มาแบงค์ยี่สิบนะครับ แล้วก็มาแบงค์สิบแล้วก็มาแบงค์ห้านะครับ และส่วนเหรียญก็จะมี หนึ่งแฮมนะครับนี่นะฮะเหรียญนะครับ หนึ่งแฮมแล้วก็มีเหรียญห้าสิบตังค์ แล้วก็มีเหรียญสลึงยี่สิบห้าสตังค์นะครับ เหรียญสลึงเนี่ยบ้านเราก็คง ไม่มีค่าหรือว่าคงไม่ได้ใช้กันนะไม่ค่อยเจอนะครับแต่ว่าที่ดูไบเนี่ยเหรียญสลึงยังมีค่าอยู่นะครับก็สามารถ อ่าซื้อของได้เลยเลยแหละนะฮะบางร้านเขาก็ ของบางชิ้นที่เล็กๆก็มีมูลค่าอ่าสลึงหนึ่งก็มีก็ยังมีอยู่นะครับนะฮะและก็นี่คือทั้งหมดคือเงินของดูไบนะครับหน้าตาเป็นแบบนี้ที่ขาดหายไปก็แค่แบงค์สองร้อยเท่านั้นเองนะครับอ่าสำหรับคลิปหน้าคนบ้าเที่ยวมีอะไรดีนำเสนออีกจะนำเสนออีกนะครับวันนี้ก็ขอลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ